สวัสดีครับ สวัสดีวันที่สองนะครับพฤศจิกายนสองห้าหกสามนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูว่าไอ้ตัว ที่มันทำลายดอกเรานะครับ ช่วงกำลังออกดอกนะครับ มันคือตัวอะไรนะครับ อ่าผมจะบอกอาการนะครับ แต่ ผมจะบอกลักษณะนะครับ ว่าการโจมตีของ ของแต่ละอย่างเนี่ยอ่าตัวที่ทำลายนะมันเป็นยังไงครับ แต่ว่าไอ้ตัวที่ มันจะมองไม่เห็นนะครับอ่านะครับ ตัวมันอาจจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าช่วงนี้กลางวันแล้วมันอาจจะไปหลบที่อื่นนะครับเดี๋ยวจะให้ดูครับว่าลักษณะดอกมันเป็นยังไงครับ อ่า อย่างเช่น อย่างเช่น ดอกบานดอกนี้นะครับ ช่อนี้นะครับ นี่นะครับ มาดูดอกตูมนะครับ เหี่ยวแล้วนะครับ ดอกตูมนี่เหี่ยวแล้วครับ นี่หลุดแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ ข้างในเนี่ยนะครับ โดนโจมตีแล้วครับ แบบนี้นะครับ ขั้วไม่ดี นะครับ โดน เพี้ยไฟนะครับ เพื่อนๆนะครับ เพี้ยไฟมาดูดกินน้ำเลี้ยง มาดูดกินน้ำเลี้ยงจากดอกนะครับ ดอกมันจะเป็นไหม้ๆแบบนี้นะครับ เพื่อนๆดูนะครับ นี่นะครับ นี่ นี่ ดอกมันจะเป็นไหม้ๆแบบนี้นะครับ มันดูดกินนะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับ อ่า ดูเลยนะครับ เนี่ย นี่นะครับ ดูเลยนะครับ เนี่ยมันจะดูดกิน น้ำเลี้ยงจนแห้งนะครับ อ่า เพื่อนๆจะตกใจเลยใช่ไหมครับ เนี่ยแห้งแล้วดอกมันก็จะเป็น บิดเบี้ยวนะครับ พอดอกออกมาก็จะเป็นบิดเบี้ยวไม่สมบูรณ์นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ให้เด็ดทิ้งแล้วก็ไปเผาไฟทิ้งเสียนะครับ เราก็หา ถ้าเพื่อนๆอ่าไม่อยากใช้สารเคมีก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่ามันมีสารตัวไหนที่กำจัด อ่าเพลี้ยไฟลายแดงได้นะครับ แต่ว่า ถ้าเป็นอ่า ถ้าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าเป็นถ้าใครนะครับมีระบบน้ำฉีดนะครับ อ่าฉีดแบบสปริงเกอร์นะครับสปริงเกอร์พวกนี้มันจะใช้ได้นะครับ คือเพลี้ยไฟเนี่ยจะโจมตีช่วงอ่า ฝน ทิ้งช่วงนะครับ ผมฝนทิ้งช่วงนะครับเพลี้ยไฟจะมานะครับ เพลี้ยไฟนะพวกเพลี้ยไฟพวกอ่าแมลงตัวดูดนะครับ ต่างๆ มันจะมาดูดกินน้ำเลี้ยงนะครับทำให้ดอกเราเสียหายนะครับ เนี่ยดอกของผมเนี่ยเสียหายเยอะนะครับ ไม่ใช่ไม่เสียหายนะครับ เนี่ย ลักษณะนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เนี่ยนะครับ แบบนี้เลยนะครับเพื่อน อืมเห็นไหมครับ แห้งๆแบบนี้เลยนะครับ เนี่ย นะฮะ ส่วนแมลงวันทองนะครับ ตอนกลางคืนนะครับ ตอนกลางคืนก็จะมีนะครับ อ่ะเนี่ยผมจะให้ดูนะครับ เป็นเยอะเลยนะครับ เนี่ย เพี้ยไฟทั้งนั้นแหละครับ เนี่ย ดอกมันจะผิดรูปนะครับ เนี่ย นะครับ แบบนี้เลยนะครับ แมลงวันทอง ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะครับ แมลงวันทอง โอ้ยเนี่ย อันนี้พวกเพี้ยไฟพวก เนี่ยมันจะแห้งนี่ครับ แมลงวันทองมันจะกิน เหมือนกันนะครับ เราจะพามาดู นะครับ มันมาตอนคืนก็มาดูดลำเลียงเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เพี้ยไฟนะครับ ปลายมันจะแห้งแบบนี้ครับ ปลายไหม้เลยนะครับ เนี่ย แมลงวันทองมันจะเป็นดอกที่แบบเละๆนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนไปดูนะครับ อันนี้ก็เต็มเลยนะครับเนี่ยมันจะเข้าไปดูดกินตามซอกไม้เนี่ยครับ เนี่ยช่วงดอกกำลังจะบานนะครับ พวกนี้นะครับไม่ไหว อ่าเดี๋ยวผมหาตัวอย่างไอ้ตัว แมลงวันทองก่อนนะครับ ที่มันดูดกินมีไหมช่อนี้มีไหม ไม่มี นะครับอันนี้แดงอุดมทรัพย์แดงอุดมทรัพย์นี่ไม่ค่อยนี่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 กำลังจะบอกว่าไม่ค่อยมีนะครับ นี่นะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับเนี่ย เนี่ยอันนี้ก็เพี้ยไฟหรือเปล่าเพี้ยไฟนะครับ เดี๋ยวถ้าเป็นแมลงวันทองนะครับมันจะมากินแบบมันจะเป็นดอกแบบเปียกๆชื้นๆนะครับอ่า บวมน้ำนะครับอ่าเพื่อนๆน่าจะเคยเจอเนาะ เนี่ยนะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่อันนี้น่าจะเป็นเพี้ยไฟนะครับ พวกนี้น่าจะเป็นเพี้ยไฟนะครับแบบแบบนี้นะครับ อ่า เปียกๆชื้นๆบวมน้ำนะครับอ่าพวกแมลงวันทองนะครับ เปียกๆชื้นๆบวมน้ำแล้วก็เป็นเน่าๆนะครับเป็นเละๆนะครับนะฮะเพื่อนๆน่าจะเคยเจอนะครับ อันนี้ นี่ดอกสีอะไรเนี่ย ดอกสีนี้นะครับอันเนี้ยนี่ก็มีเหมือนกันนะครับเนี่ย มันร่วงนะครับ เนี่ย อ่านั่นแหละครับเราต้องหาสารเคมีมากำจัดนะครับแต่ถ้า แต่ถ้าจะจะใช้ วิธีกำจัดแมลงวันทองก็คือ ใช้เขาเรียกว่าอะไรนะใช้กลิ่น สารนะครับเป็นกลิ่นล่อแมลงวันทองนะครับเป็น เขาเอามาป้ายนะครับเอามาป้ายกับกระดาษกาวสีเหลืองๆนะครับตอนคืนนะครับแล้วพวกแมลงวันทองมันจะมาเกาะนะครับผม พอมันมาเกาะนะครับมันก็จะติดกาวนะครับเราก็จับได้นะพวกเพี้ยไฟนี่ก็จะมีมาเกาะเหมือนกันนะครับกระดาษเหลืองๆนะครับส่วนเพี้ยไฟถ้าจะกำจัดดีที่สุดก็คือเปิดสปริงเกอร์ให้น้ำบ่อยที่สุดนะครับให้น้ำบ่อยที่สุดมันจะช่วง แปดโมงถึงสิบโมงนะครับพวกช่วงนี้เพี้ยไฟมันจะออกมาหากินนะครับพบเพี้ยไฟเยอะที่สุดก็คือช่วงนี้ครับแปดโมงถึงสิบโมงนะครับแดด ประมาณนี้นะครับช่วงเช้าๆประมาณนี้นะครับนะครับแล้วมันออกมาหากินเราก็เปิดสปริงเกอร์เลยครับช่วงนี้นะครับแล้วมันจะทำให้ พวกเพี้ยไฟลดน้อยลงได้นะครับแล้วมันจะจมน้ำนะครับผมนะฮะเนี่ย นี่ขนาดเห็นไหมร่วงเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยเสียหายนะครับ นะ ถ้ามันโจมตีโจมตีหนักครับ เนี่ยครับนี่ ดอกบานก็เป็นนะครับผมเด็ดทิ้งเลยครับ ต้นนี้นะครับ อ่านะครับ เนี่ย ต้นนี้เป็นไหม ต้นนี้ไม่เป็นนะครับผมนะ โอ้ เดี๋ยวสงสัยคืนนี้ต้อง ใช้ สารเคมีกำจัดแล้วครับเพื่อนๆนะครับโอเคนะครับก็มีความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับอันนี้แดงอุดมทรัพย์นะครับแต่ไม่เป็นนะครับแดงอุดมทรัพย์เนี่ยนะครับ เป็นก็เป็นเมื่อกี้เป็นน้อยนะครับเนี่ย นะครับ เป็นน้อยนะครับ อันนี้โดนอะไรครับเนี่ย อ่าอะไรมาหยดใส่ไม่รู้นะครับ นี่แดงอุดมทรัพย์ สวยมากนะครับผม โอเคนะครับ จากช่อง Bakh Thong channel นะครับ ก็มีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาฝากกันนะครับ ในช่วงออกดอกนะครับ ดูนะฮะเต็มหมดเลยนะครับ เนี่ยเพลี้ยไฟ แมลงวันทองนะครับ พวก แมลงตัวดูดทั้งหลายแหล่นะครับ ที่เข้ามาโจมตีในช่วงออกดอกนะครับ ถ้าใครไม่อยากให้เจอแบบนี้ก็ หาวิธีป้องกันนะครับ แล้วก็หายาฆ่ามาฉีดเสียนะครับผม โอเคนะครับ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับผม ขอบคุณมากๆครับ จากช่อง Bakh Thong channel